อ๋อเอ้า เอ้า แม่งกูโดนเกลียนอีกแล้วอ่ะ เว้ยเอ้ยนี่ไม่ใช่เซิร์ฟนี่ไม่ใช่เซิร์ฟวีเพราะฉะนั้นกดออกเฮ้ เกมโคเรามาเซิร์ฟเวอร์ไป โอเค private server ฟรีเพราะฉะนั้นเข้า private server เก็ต ต้องแบบต้องเปิดเต็มจอสิ เร็ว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  เร็ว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 ประเด็นคือ ผม ปิลิต้าอยู่บนโต๊ะตอนนี้ ไม่มีใครฟังอะไรกว่า เดี๋ยวต้องโชว์ของ ว่าอ่ะ ไม่ผมต้องการรู้หน้าผมต้องการอะไรสิ้นแล้วทำไมมันแหลกขนาดนี้วะเนี่ย ประเด็นคือคอมก้าไงอ่ะลืมต่อ เดี๋ยวผมกลับไปบ้านแสนสุขของเราดีกว่า ปุ๊บ ปิดอัพ128ถ้ารู้สึก128ครั้งแล้วก็ได้ใช่ไหมทุกคนเพราะหวังว่าผมจะได้ลุ้นหน้าไม่อยากได้แบบว่าฉากเปิดเท่ๆแล้วอะ แบบว่า รับไม่ได้ โอ้ยเย็ดแหละโอ้เชียแล้วกูมันไหลเลยตอนนี้ จะโลอยู่กับจะ โอ้ ต้องรับ แล้วมันต้องเปิดอันนี้ไว้ ไม่ได้ทุกคน ทำไมมันอันนี้ไม่ได้วะอ่า มีเทคอยู่ตรงนี้อ่ะตั้งไว้ตรงนี้เดียว โอเคไปต่อ ตามจะมาทะแดดดีไหมเนี่ย <laughs> ผมต้อง โอ้ ต้องการเดี๋ยวไปไล่เก็บเงินดีกว่า จำได้ว่าตรงนี้จะมีคอยมา แล้วจะมีตรงนึงตรงนั้นที่จะมี คอยอยู่ซึ่งมันน่าจะยังไม่ตกแค่จะปรากฏ ปลากัวเอาโชว์คุณเจอสิ่งนั้นแหละไอ้ควะ แนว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  ว่า มีความเลย นึกว่าจะกระโดดปลากัวไงไอ้บ้า ผมต้องตกน้ำอีกแล้ว แล้วประเด็นคือ potion มันไม่หายไงต้องไม่เก็บ เพราะฉะนั้นเก็บมาซะไอ้ควะ โอเคว่าเราเจอ potion ตอนนั้นตก ตาดีจริงๆหวังว่าจะไม่มีหวังว่าจะมีหัวคอยไม่มีอุ้ยเป็นคอยด้วยนะ โอ้เงินครบ400แล้วอะ400แล้วมาซื้อช่องเพิ่มได้แล้วซื้อช่องเพิ่มไปทำไมอะ จะได้ใส่ดีเยอะขึ้นเหรอเนี่ยมันไม่เพิ่มช่องแล้ว อู้7แล้วทุกคนเหมือนใส่เพิ่มไปอีกอันหนึงอะโอเคก็เยี่ยม นะ เดินเดินเดิน เนี่ยความจริงผมก็อยากเปิดจอเล็กอยู่นะ ว่าผมอ่านแชทไม่ได้ทุกคนเอายังไงอะ แท็กน่ารำคาญเกดเอาโบนี่ โอเคไม่เป็นไรเรามีแท็ก ใหม่ขึ้นมาแล้ว ฟอนต์ ผมว่าผมเอาฟอนต์ Comic Sans เนี่ย โอ้ไม่มี Comic Sans อ่ะ ให้ยาฆาตกรรมแม่งหมดเลย นั่นมันคือกู set color แล้วมึงไม่เซ็ตตังค์ เข้าใจนะ แค่แบบ ประเด็นคือเราต้องโลมันกะ ลูน่า <laughs> เออ เรามาดูคนสุด you know คุณกันบด ตาก็ได้ เดี๋ยวเราจะกิน lucky potion ติด potion พร้อมกันแล้วก็หมุนรัวๆ หวังว่าเราจะมีโชคเพิ่มขึ้นอะนะ อ้าวมาบวกโชค คูณหนึ่งเหรอ คูณหนึ่งมันก็เท่าเดิมเปล่าวะ แล้วลักอ๋อมาถึงการโอ้เพิ่ม100%เลยพี่ก็ตอน125ไอ้บ้า How to end the game please ตกเองมาก จะใส่ storage ดีไหมมันเราเคยได้แล้วอะไม่จะเป็น สรุปรู้ได้หนึ่งในเท่าไหร่นะ หน้ามันจะไปหายากอะไรอะประเด็นคือได้หนึ่งในหมื่นแล้วมันทำไม แล้วมันเล่ามาประเด็นอะ เออแม่ง ลืมใส่ถุงมือลัคกี้นี่หว่า ลืมใส่ลัคโกบเลย เราจะไปที่มงคลของพวกเรา ไปเลยนะทุกคนผมมีอะไรให้ดูนะ แต่ว่า โอเคปั๊บ ลูน่า มูนไลท์แบบแล้วมัน1ในเท่าไหร่1 ใน 5,000กับ 50,000 จูคิวไนท์ถามตอนกลางคืน แล้วตอนเช้ากูเปิดมาทำไมวะเนี่ย ไว้แล้วประเด็นคือผมเอา นั่นออกแล้วใช่ไหมโอเคเอานั่นออกแล้วเพราะมันจะปิดเลยเผื่อคุณต้องการดูลายเก็บ แปะลายเก็บตรงนี้ ถ้าผมมีกล้องเลย ทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้ เกมนี้มันแบบ จะทุกคู่แล้วน้อง ใส่โกเวอร์แล้วมือข้างหนึ่งปีไม่ได้ไป เราจะเป็น อาจารย์ขี้ปูอ่ะอยากเปล่าไม่อยากหรอก โลไป3 ล้าน ถ้าคนที่เล่นเกมนี่คือแบบเขาต้องแบบ ขยันขนาดนั้นเลยวะ พี่ต้องขยันเกินให้พี่เล่นเกมไหมอ่ะ เย็นในสุดก็มาถึงแล้ว มันก็จะได้ดวงดีขึ้นมา30 50แล้วตอนนี้ เป็นไงกูได้1 ใน 5เลยไง อยากพึ่งบ้านตัวเองดู <laughs> อยากพึ่งบ้านตัวเองด้วยอ่ะ เราจะมา เดทำมันก็เปิดไปไม่ได้เลยอ่ะ ต้องการตอนกลางคืนเท่านั้น คือลูน่ามัน1 ใน 5,000แต่ผมรู้ แล้ว1 ใน 5,000ผมอยากเอาไปที่12อันแนวแล้วการลูน่าไดเวอร์ ดูก่อนมันมีอะไรให้ผมทำโหมันมาหมดเลย ไม่น่าได้นะ ได้77777ไงดูประเด็นอะ แจ็คพอต77อันนะคุณภาพโอ๊ย ยังไม่นายทำ ถูกเว้ย เคยนายทำ จะมองคนอยู่ที่หน้าต่าง ฉันจะมองแกอยู่ที่หน้าต่าง หวังว่านายทำจะได้รู้นะ Exotic เท่าไหร่นะ ไม่ได้มองอ่ะ ไม่รักทั้งหมดแล้ว เนี่ยถ้าเขาใส่ถุงมือสองอันนะ ผมใส่หัวตัวเองใส่เท้าตัวเองก็ได้นะ โอ้ ไม่ได้เลยเลยเนาะ